สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับวันนี้ทางช่องของเรามีเรื่องเล่าประสบการณ์จากลูกศิษย์ของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญโดยท่านบอกว่าภาวนากันไว้นะยามใดมีทุกข์เดือดร้อนเงินร้อนทองติดขัด เพียง3คำนี้จำให้ขึ้นใจ ทุกข์ใดๆหนีหายหมด ลองมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับโดยเรื่องเล่าประสบการณ์จากลูกศิษย์ลูกหา หลวงปู่หงษ์นี้เป็นประสบการณ์จริงของผู้ที่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่จนทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองจึงได้นำเรื่องราวนี้ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับโดยมีเนื้อความดังนี้สวัสดีครับผมขอเล่าประสบการณ์ของผม จากความศรัทธาในหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ และครูบาอาจารย์ของท่านเพื่อเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับนึกถึงแล้วก็รู้สึกปลื้มปิติปลื้มใจที่ได้มีบุญวาสนามาพบกับท่าน แม้ผมเองจะค่อนข้างเป็นศิษย์นอกคอกสักหน่อยเพราะผมเป็นคนที่เชื่ออะไรยากทั้งที่รู้ที่เห็นเองก็เถอะโดยส่วนตัวเมื่อก่อนผมเป็นคนดื่มสุราแต่ก็นับถือหลวงปู่และครูบาอาจารย์หลายท่านเคยสอนวันนี้ผมทำตามคำสอนของหลวงปู่ได้แล้วครับซึ่งลูกศิษย์ท่านนี้ได้เน้นย้ำว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับลูกศิษย์ท่านนี้เล่าว่าผมรู้จักท่านมาประมาณ40ปีศึกษาประวัติและนิตยสารนโมเป็นประจำตอนนั้นเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆค่อยๆเก็บของท่าน จากคณะวัดโพทุกสิ้นเดือนครับโดยมีศรัทธาเป็นที่ตั้งครั้งแรกอธิษฐานถึงท่านขนหัวลุกเลย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมก็ห้อยพระของหลวงปู่มาโดยตลอดจะมีก็แต่ตอนดื่มเหล้าบ้างที่ไม่ได้พกท่านติดตัวแต่ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรนะครับพร้อมบอกท่าน ก่อนจะออกจากบ้านทุกทีหลวงปู่หงษ์เป็นพระในดวงใจของผม เนื่องจากความเมตตากรุณา ที่ได้รับทราบมาจากวัดปฏิบัติดีของท่านคำสอนของท่านทำให้ผมมีวันนี้ได้ที่จำได้แม่นเลยคือหลวงปู่ท่านสอนว่า อย่าหมดศรัทธาธรรมอย่าหมด ธรรม เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะถอยหนี คือสอนให้รู้จักอดทน มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ก็บอกกล่าวท่าน ทุกอย่าง ก็ผ่านมาได้ หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นครูอาจารย์ที่ห่วงใยลูกศิษย์มากๆ ท่านกล้ารับประกันด้วยชีวิตของท่าน คำที่บอกกล่าว ถึงเวลาแล้วรู้เอง เห็นเอง นี่ไม่ได้เกินเลยไปสักนิด หลายๆ ครั้งที่ได้ชมบารมีของท่าน ทำให้ตั้งใจว่าสักวัน จะเป็นลูกศิษย์ที่ดีของท่านให้ได้ ถ้าผมฝันเห็นท่านทีไร ผมจะซื้อเลขอายุท่าน หรือเลขที่บ้าน เลขที่รถ ก็จะออกทุกที บางทีมีโชค แต่ก็แปลกที่เลขของท่านมักจะออกข้างบนเสมอ ผมฝันเห็นก่อนที่จะได้ท่าน มันก็แปลกนะครับ ที่หลายๆคนเห็น แต่ไม่มีใครได้ครอบครอง ผมรอจนคนกลับไปหมด รอแบบเงียบๆ รอจนดึก แล้วก็สมหวัง เมื่อคืนฝันเห็นครูฤาษียิ้มให้ ที่บางที หมดหนทาง หมดตัวจริงๆ อยู่ๆ ก็เจอแบงค์20หล่นจากกระเป๋ากางเกง แปลกใจมาก เอาเลขท้าย2ตัวไปซื้อหวยซะเลย งวดนั้นรอดตัวไป ผมไม่ได้ไปหาท่านนานแล้ว ทุกวันนี้ติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์ Facebook เพจต่างๆ อยากจะไปกราบท่านอีกสักครั้งเร็วๆนี้สำหรับท่านใดที่ยังผิดเรื่องศีลเรื่องธรรม หรือเรื่องของการดื่มสุรา ผมอยากบอกว่าท่านไม่ได้ล้มเหลวหรอกครับ แต่ท่านล้มเลิกต่างหาก บางทีก็เป็นกรรมของแต่ละคน ด้วยประสบการณ์ของผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เพราะเป็นเรื่องเฉพาะตน แต่อยากบอกทุกคนว่าอย่าประมาท ครูบาอาจารย์ไม่มีประสบการณ์ก็เหมือนมี ถึงเวลารู้เองเห็นเองครับ ครูบาอาจารย์ปรารถนาเห็นศิษย์ได้ดีทุกคน และอีกคำหนึ่งที่ผมยังซึ้งอยู่ก็คือ ท่านกล่าวว่าถ้าท่านตายไม่ให้นำร่างของท่านไปเผาให้ใส่โลงแก้ว แล้วให้เอาไม้เรียวมาให้ท่านถือ ทว่าท่านจะคอยสอดส่องดูแลศิษย์ทั้งหลาย ใครที่ทำตัวไม่ดี ท่านจะคอยตี คอยกำลาบให้เป็นคนดี เห็นท่านเหนื่อย ท่านอ่อนล้า ก็อยากช่วยเท่าที่ตัวเองทำได้ มีอะไรก็บอกช่วยเหลือกัน เป็นศิษย์ลูกพ่อเดียวกัน ขอให้หลวงปู่หงษ์ และครูบาอาจารย์ของท่านทุกๆพระองค์ จงมีความสุข ความเจริญ ยันบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยครับ คำสอนของหลวงปู่หงษ์ คนเรานั้นเกิดมาต้องหัดเป็นคนพูดจามีสัจจะ จะรักษาศีลพูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้ รับปากกับใครไว้ต้องพยายามทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้อย่าไปรับปากเขามา เสียสัจจะเปล่าๆ ท่านบอกว่าถ้าเสียสัจจะบ่อยๆ ก็จะไม่มีใครไว้ใจ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสำเร็จ เทวดาเขาจะไม่ช่วย หลวงปู่ท่านเป็นบุคคลที่รักษาสัจจะ แล้วท่านบอกว่าอย่าเป็นคนขี้บ่น ลำบากอย่าขี้เกียจ อย่าพร่ำบ่นอย่างไร้สาระตามอารมณ์ของตน บ่นไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น บ่นไปบ่นมาก็เป็นไปตามปาก เหนื่อยนักก็พักไป บ่นมากๆ คนยังไม่ชอบเลย แล้วท่านคิดว่าเทวดาจะชอบหรือไม่ เทวดาคงหนีจากหมด อยู่กับเพื่อนกับฝูง ก็ต้องมีความจริงใจให้กัน อย่าเป็นคนปลิ้นปล้อน เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ท่านว่าแบบนี้ เทวดาครูบาอาจารย์หนีหมด สุดท้ายต้องอยู่ตัวคนเดียว และคนเราเกิดมา ท่านว่าให้มีความเมตตา กรุณาต่อผู้อื่น เหมือนเป็นพี่ เป็นน้อง ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเรา เราต้องจริงใจกับเขาก่อน คนเราเกิดมาชาตินี้ ท่านว่าเพื่อสร้างคุณงามความดี ไว้รอชาติหน้า เพื่อหมู่คณะร่วมกันสร้างบุญ เราทำแบบไหนก็ต้องได้แบบนั้นแหละ และท่านบอกว่าต้องรู้จักบอกกล่าว แนะนำสั่งสอนบุคคลอื่น ให้ตั้งใจทำความดี รักษาศีล ต้องเป็นคนที่หัดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น อย่าเอาแต่ตามใจหรืออารมณ์ของตนเอง โดยคิดว่าตนเองเก่ง ฉลาดหรือดีเด่นเกินคนอื่น ให้หัดฟังคนอื่นบ้าง ถ้าท่านว่าให้หัดสำรวม ดูความบกพร่องของตนเอง เมื่อเห็นข้อผิดพลาด ก็รีบแก้ไขเสีย ไม่ใช่ไปนั่งดูแต่ข้อเสียของคนอื่น ที่ท่านได้ประทานโอวาทมานั้น มากมายจำไม่ได้หมด แต่สิ่งสำคัญจะแนะนำให้ตรึกตรองทุกวัน เพื่อให้ตนเองนั้นเป็นคนดี ถึงทำได้ไม่หมด แต่ก็พยายามนั่งคิด พิจารณาบ่อยๆ จะได้เกิดปัญญาตามที่ท่านอุตส่าห์แนะนำ สั่งสอนศิษยานุศิษย์ และท่านใดเห็นว่าดีมีประโยชน์ ก็สามารถน้อมนำไปปฏิบัติได้ ขออนุโมทนาบุญ สาธุบุญ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทาน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องคิดดี มีพลังบวก Channel หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย และสุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และอำนาจของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ จงดลบันดาลประทานพร ให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน บังเกิดผล ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ